มาดูดวงรายวันกันค่ะ สามารถดูได้ทุกลัคนาและก็ทุกราศีเลยนะคะ แล้วก็ดูได้ทุกสถานะด้วยนะคะ วันนี้ค่ะตัวคุณเนี่ยได้พลังงานคิงถือดาบขึ้นมาในตำแหน่งกลับหัวนะคะ ส่วนคนที่คุณรักหรือว่าคนที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะ ได้เป็นเก้าคทานะคะ ขึ้นกลับหัวเช่นเดียวกัน ในวันนี้นะคะตัวคุณเนี่ยจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจนะคะ ถ้าตัดสินใจไม่เด็ดขาดเนี่ยบางทีมันอาจจะส่งผลกระทบนะคะ ต่อชีวิตได้ไม่ว่าจะเป็นในด้านของงาน หรือว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีอะไรต้องตัดสินใจนะคะ ก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องระวังไว้อย่างหนึ่งว่าอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ แต่ว่าต้องใช้เหตุผลนะคะ ส่วนคนรักของคุณนะคะสำหรับคนมีแฟนแล้วเนี่ยเขาได้เก้าคทากลับหัวก็แปลว่าเขาเนี่ยในช่วงนี้นะคะจะเปิดใจกับคุณมากขึ้นค่ะ จะลดกำแพงในใจ ดังนั้นถ้ามันเคยมีปัญหาอะไรกันระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันเป็นวันที่ดีนะคะที่จะเคลียร์ใจกัน ส่วนกรณีของคนโสดเนี่ยพลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็นเก้าคทาเป็นพลังงานคนเก่านะคะ คนที่อาจจะเคยผิดใจกันห่างเหินกันไปแล้วนะคะ มีโอกาสจะได้ return นะได้กลับมาเปิดใจกันอีกครั้ง กลับมาคราวนี้เขาจะลดทิฐิที่มีต่อเรานะคะ ลดข้อขัดแย้งไพ่ Oracle นะคะมีพลังงาน give your relationship a chance นะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงการให้โอกาสนะคะ ในเรื่องราวของความรัก การปรับความเข้าใจนะคะ การกลับมาคืนดีนะ ยิ่งถ้าเป็นกรณีของคนเก่าที่จะกลับมาเนี่ย มันก็หมายถึงการเปิดใจให้กันอีกครั้งนะคะ แล้วก็มีพลังงาน within the next few months ด้วย ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้านะคะ ในเรื่องราวของชีวิตคุณ แล้วก็เรื่องของความรักเนี่ย มันจะดีขึ้นอย่างมากนะคะ ทุกอย่างก็จะลงตัวมากขึ้น รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ